พยากรณ์ดวงชะตาคนเกิดธาตุไฟนะครับ ทั้งราศีและวันเกิดนะครับ ในเดือนพฤศจิกายนนะ มาดูกันซิว่าดวงของคุณในเดือนหน้าคุณจะต้องเจอกับอะไร วันนี้อาจารย์แบงค์ตั้งจิตตั้งใจทำนายเลยทีเดียว อยากให้คุณช่วยกดถูกใจกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์แบงค์ด้วยนะครับ ต้องบอกเลยนะฮะว่าดวงของคุณ ธาตุไฟ ปังไหมในเดือนนี้มาลุ้นกัน เรา ก็จะจับไพ่มาทั้งหมด ห้า ใบนะครับ วันนี้ผมใช้ใช้ไพ่ยานโลกนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่า มี มีพลังงานที่ค่อนข้างดีมากๆเลยนะ เริ่มที่ใบแรกเห็นไหมธาตุไฟเห็นไหม ธาตุไฟมาดีเลย ทิศใต้เป็นทิศที่ดีของคุณนะครับ ในรอบนี้นะครับ แล้วเราบอกว่าทำนายราศีธาตุไฟด้วยนะครับ บอกเลยเนี่ยเห็นไหม มาเป็นสิงโตเลย อำนาจบารมีนะครับ ชื่อเสียงเลื่อนขั้นมาแน่นอนอ่าเดือนนี้มาแน่ๆนะครับ สองนะครับ คุณอาจจะพักผ่อนน้อยนะครับ พักผ่อนไม่พอดูแลตัวเองไม่ค่อยดีในเดือนนี้นะ ก็อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการพักผ่อน อาจจะเพราะว่าอาจจะมีเหตุที่ต้องเดินทางเนาะ เพราะงานคุณเยอะขึ้นโอกาสใหม่มากขึ้น เพราะฉะนั้นคุณต้องดูแลตัวเองดี ไม่งั้นอาจจะเกิดอุบัติเหตุ อาจจะเป็นการรถชนเล็กๆน้อยๆหรืออะไรก็ตามไม่อยากให้เกิดนะครับ ต้องระมัดระวังด้วยนะฮะ ใบที่สามนะครับ เห็นไหมคุณต้องระวังนะครับ คนที่มาหาผลประโยชน์จากคุณนะครับ อาจจะเข้ามาเพราะว่าคุณมีดี คุณมีของ คุณมีอะไร เช่นมายืมเงิน มาขอให้คุณช่วย มา มาสร้างความรำคาญละลาน แล้วก็สร้างความลำบากใจ เอาง่ายว่าเดือนหน้าคุณจะเจอปัญหาเรื่องคน ผมคงจะไม่ทำนายเรื่องที่ดีทั้งหมดอย่างเดียวเนาะ ต้องบอกให้เราได้ระวังในว่าเดือนหน้าต้องเจอกับอะไร แต่บอกเลยว่าถ้าคุณระวังแล้ว ชีวิตคุณจะดีขึ้นมากๆ เห็นไหม คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองครับ บอกเลยว่าคุณจะทำอะไรได้ดั่งใจครับ แต่ก็อย่างที่บอกมันต้องมีมารผจญคุณถึงจะรุ่ง คุณถึงจะรวย คุณถึงจะปัง เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าแปลกใจถ้าเกิดคุณจะเจอมารผจญอยู่บ้าง และใบท้ายสุดเห็นไหมกุมารทองนำเงินนำโชคมาให้ แปลว่าการเงินดีงานดี อาจจะไม่เด่นในเรื่องของความรักนะครับสำหรับคนราศีธาตุไฟนะ แต่เพียงแต่ว่าคุณจะดีในเรื่องงานกับเงินมากๆ แต่เรื่องคนเข้ามาต้องระมัดระวังนิดนึง ส่วนไพ่เสริมใบสุดท้าย นี่เห็นไหม บ่งบอกถึงในแง่ของการแก้ปัญหาต่างๆครับ คุณจะมีเรื่องของเสน่ห์นะครับ มีคนเข้ามาจริงครับ เอาง่ายว่าถ้าคุณโสดเดือนนี้มีคนเข้ามา แต่คุณอาจจะอยู่ในระหว่างดูอยู่ วิเคราะห์อยู่ ขอดูก่อน ถ้าเกิดใครก็ตามที่อยู่ในสถานะที่ไม่ชัดเจน ก็จะเริ่มชัดเจนขึ้นนะ ทุกอย่างจะเริ่มคลี่คลายไปทิศทางที่ดีครับ แต่จงยืนในจุดยืนของตัวเองเป็นที่เป็นเป็นสำคัญที่สุดเลย ก็เอาใจช่วยสำหรับราศีธาตุไฟเดือนพฤศจิกายนนะครับ ถ้าชอบและรู้สึกว่าใช่ คำทำนายนี้ก็ขอให้กดรับ ถ้าไม่ใช่ก็ขอให้กดผ่าน ยังไงฝากกดติดตาม กดถูกใจและกดแชร์ให้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปต่อไป